นี้เราได้ท่าน ประธานคือดรวิมลกานต์ โกสุมาศนะครับ ท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือที่เรารู้จักกันว่าสสวนะในวันนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ที่จะจัดประชุมกลุ่มเฉพาะหรือที่เรียกว่าโฟกัสกลุ่ม เพื่อพิจารณาผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะครับของกลุ่มจังหวัดภาคกลางและกลุ่มจังหวัดชายทะเลตะวันตก ในโครงการที่ว่าด้วยการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ ท่องเที่ยวในกลุ่มพื้นที่เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ
ในนามของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ฉันมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมงานแถลงข่าวโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการท่องเที่ยวในกลุ่มพื้นที่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มโดยใช้นวัตกรรมใหม่เชื่อมโยงกับการตลาดในวันนี้ ในฐานะผู้กำหนดนโยบาย สสวเองเราก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาและก็การสร้างเครือข่าย เพื่อการสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการซึ่งกระจายตัวอยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งณวันนี้เนี่ยมีจำนวนถึงกว่าร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยละเจ็ดสิบของผู้ประกอบการ SME ทั้งหมดนะคะที่มีอยู่ประมาณเกือบสามล้านคนทั่วประเทศ ส่วนโครงการใหม่นะคะในปี สองห้าห้าห้า นี้นะคะเป็นโครงการ พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการท่องเที่ยว โดยใช้การนำนวัตกรรมใหม่นะคะมาสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็เพื่อเชื่อมโยงกับการตลาด โดยมีสทท.เป็นหน่วยร่วมดำเนินโครงการอีกเช่นเคยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อต่อยอดแนวคิดของเครือข่ายวิสาหกิจในกลุ่มทั้งเก้ากลุ่มจังหวัดนะคะซึ่งเขาได้ทำสวอตตนเองมาแล้วนะคะศึกษาอัตลักษณ์ในพื้นที่ในท้องถิ่นของตนเองแล้วว่าอะไรคือ จุดแข็งจุดขายของของกลุ่มจังหวัดนะคะ แล้วโครงการนี้เนี่ยค่ะก็เราก็จะเอาเชื่อมโยงเอาอัตลักษณ์นะคะในท้องถิ่นของกลุ่มจังหวัดเนี่ยค่ะมาปรับใช้ให้เกิดเป็นรูปธรรมในเชิงพาณิชย์ ซึ่งเป็นการดำเนินการภายใต้แผนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมฉบับที่สามปี สองห้าห้าห้า ถึง สองห้าห้าเก้า ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่สามเรื่องการส่งเสริม SME ไทยให้เติบโตอย่างสมดุลตามศักยภาพของพื้นที่ สำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะณวันนี้เป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ อย่างมากโดยในปี สองห้าห้าสี่ ตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติของไทยขยายตัว ประมาณร้อยละยี่สิบจากปีที่ผ่านมา แล้วก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านคน ทั้งนี้แนวโน้มขยายตัวเนี่ยน่าจะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ มาจนถึงปี สองห้าห้าห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตลาดหลักของการท่องเที่ยวระยะใกล้ในภูมิภาคเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนนะคะ หรือชาวเกาหลี อันนี้ก็เป็นตลาดที่กำลังขยายตัวนะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวจีนกับเกาหลีณวันนี้เนี่ยมีไทยนะคะเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายปลายทางยอดนิยมอันดับต้นๆ ทั้งนี้เนื่องจากประเทศไทยมีจุดแข็งหลายด้านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นมิตรของผู้คน ความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว ความคุ้มค่าของเงินนะคะ ก็คือที่พักบ้านเรานี่ถ้าเทียบกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ราคาถูกมากนะคะ แล้วก็คุณภาพยังดีกว่าหลายเท่า ที่สำคัญก็คือ เสน่ห์ของคนไทยแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนชาวไทย
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาโดยตลอดและให้การสนับสนุนทางสภามาด้วยดีโดยตลอดนะครับจะเห็นได้จากว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญเราสามารถทำรายได้ให้กับประเทศรองจากอุตสาหกรรมส่งออกเท่านั้นในปีที่แล้วเนี่ยซึ่งอาจจะดูว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะเรายังสามารถทำยอดขยายตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวได้มากกว่าปี สองห้าห้าสาม เนี่ยถึงประมาณร้อยละยี่สิบ ซึ่งเป็นผลจากการเริ่มฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและความนิยมในแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย ซึ่งตรงนี้สามารถสร้างรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศจากการท่องเที่ยวได้ประมาณถึง เจ็ดจุดสาม แสนล้านบาท หากแต่ว่าถ้าพิจารณาให้ดีจะเห็นว่าการเจริญเติบโตตรงนั้นน่ะยังคงกระจายตัวไปไม่ทุกพื้นที่ยังคงกระจุกอยู่ในตัวเมืองท่องเที่ยวหลักอาทิเช่นพัทยาภูเก็ตหรือกรุงเทพทำให้เกิดปัญหาทางด้านความแออัดในเมืองหลักนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยวเมืองรองเนี่ยก็ยังคงประสบปัญหาในการทำการตลาดอยู่ด้วยเหมือนกันด้วยเหตุนี้ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้เสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสร้างสมดุลทางด้านการท่องเที่ยวโดยการกระจายนักท่องเที่ยวไปให้ทั่วถึงทุกภูมิภาคของประเทศโดยเราใช้วิธีการดึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของกลุ่มแต่ละกลุ่มจังหวัดมาเป็นจุดขายหลักเพื่อสร้างความแตกต่างและจัดเส้นทางการท่องเที่ยวให้เชื่อมโยงทั้งเมืองท่องเที่ยวหลักและเมืองท่องเที่ยวรองในแต่ละกลุ่มจังหวัดนั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในลักษณะคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มจังหวัดทั้งนี้แนวความคิดดังกล่าวเนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากทั้งทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งได้จัดทำโครงการเรื่องราวเชื่อมโยงเราได้ทำทั้งเรื่อง Story คือเรื่องราวที่เชื่อมโยงและสัญลักษณ์ก็คือตัว Image ของกลุ่มจังหวัดเนี้ยในปี สองห้า ห้าสิบ โดยได้แบ่งออกเป็น เก้า คลัสเตอร์ และขณะนี้โครงการนี้จะเป็นการเริ่มขยายผลจากที่คราวที่แล้วได้เคยทำมา โดยการนำนำผลการศึกษาตรงนั้นมาพัฒนาเป็นตัวอย่างของอัตลักษณ์ร่วมเอามาใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ ซึ่งตรงนี้จะให้ทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยได้มองเห็นภาพ เพราะคราวที่แล้วที่เราทำออกมาเป็นลักษณะ image หรือว่าทำเป็น story เนี่ยยังมองและเอาไปใช้ได้ไม่ไม่ถนัดนัก เมื่อคราวนี้โครงการนี้จะเอาตัวนั้นมาแปลเป็นรูปธรรมที่สามารถสัมผัสได้จริง แล้วก็สามารถให้ทางทางผู้ประกอบการเอาไปปรับใช้ได้ทันที การสร้างมูลค่าเพิ่มในการเสนอความแตกต่าง อัตลักษณ์และเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ยจะเป็นแรงดึงดูดใหม่ ให้กับนักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจ และอยากกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นการกระจายนักท่องเที่ยว และที่สำคัญคือสาสามารถที่จะขยายวันพักของนักท่องเที่ยวได้ด้วย และเพื่อให้โครงการนี้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างที่คาดหวังไว้ จึงขอให้ท่านสื่อมวลชนช่วยเผยแพร่แนวคิดและประโยชน์ของโครงการให้กับสาธารณะได้รับทราบด้วยขอบคุณมากครับ